พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ความเชื่อไม่ใช่สิ่งโง่เขลา แต่ความงมงายต่างหากที่นำสู่หายนะ นักบุญเปาโลได้เน้นถึงพระเยซูเจ้าเสมอในการประกาศ แม้แต่เรื่องของศีลล้างบาป ท่านก็เน้นว่าไม่ใช่ล้างในนามของท่านเอง สิ่งที่ท่านมุ่งมั่นคือการเทศสอนให้คนได้เข้าใจถึงสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงทำที่สำคัญยิ่งกว่าการล้างบาป เพราะว่าเป็นผู้ประกาศพระวรสารนั้น ก็มาจากพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ส่งไปประกาศก่อน และการรับศีลล้างบาปก็เป็นการสะท้อนถึงการได้รับผลฝ่ายจิต ที่ปรากฏมาเมื่อได้ฟังพระวาจาพระเจ้า และในการเทศสอนชาวโครินธ์นั้น นักบุญเปาโลก็ได้กล่าวอย่างเรียบๆตรงๆ ไม่ได้ใช้ความสามารถในด้านการพูดใดๆทั้งสิ้น ท่านพูดแต่เพียงความจริงที่ได้รับรู้มา เพราะท่านเชื่อในพลังแห่งพระวาจาและถ่อมตนต่อพระเยซูเจ้า ท่านรู้ดีว่าความเก่งในการพูด การถือดี หรือหยิ่งผยองในความฉลาดของตน ไม่สามารถเทียบได้กับการทรงนำของพระเจ้า สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดในตัวท่านที่ต้องใช้คือ การเอาจริงเอาจังต่อการประกาศ ดังนั้นใครที่จะเป็นผู้ประกาศเทศสอนก็ต้องปฏิบัติเช่นนี้เสมอ ศูนย์กลางของคำสอนคือไม้กางเขน ซึ่งคนที่จะพินาศและคนที่จะรับความรอดมองต่างกัน ไม้กางเขนตามสายตาของโลกนั้นไร้ค่า และน่าเหยียดหยาม แต่นักบุญเปาโลแสดงให้เห็นผลอันแท้จริง และพลังที่อยู่ในไม้กางเขน เพราะไม้กางเขนคือตัวแทนของความนบนอบและความรักอันยิ่งใหญ่ จึงเป็นที่มาของพระเมตตารักมากมายจากพระเจ้า ผู้ที่เชื่อและวางใจได้รับผลแห่งพลังมาสู่ชีวิต จากกางเขนที่ช่วยให้รอด ซึ่งชีวิตคริสตชนต้องเลือกในทิศทางที่ถูกต้อง สิ่งที่นักบุญเปาโลแสดงให้เห็นคือ เรื่องราวแห่งชีวิตในฝ่ายจิต ในการกล่าวถึงพระปรีชาญาณของพระเจ้าที่แตกต่างและตรงข้ามกับความฉลาดในทางโลกของมนุษย์ พระองค์ทรงทำให้ความฉลาดของมนุษย์และปราชญ์ทั้งหลายต้องตกต่ำลง เพราะมนุษย์นั้นไม่อาจแก้ปัญหาต่างๆได้ เพียงด้วยหลักการและเหตุผลของตนเองได้ทั้งหมด หรือไม่การแก้ปัญหาของมนุษย์ ก็มักจะเป็นไปเพื่อส่วนตัว ไม่มีใครเลยจะสามารถทำอย่างที่พระเยซูเจ้าได้ทรงกระทำดังนั้นในความเป็นจริง คนที่ฉลาดที่เป็นปราชญ์ จะต้องนำตัวเองให้รู้จักพระเจ้า และรู้ว่าตนควรมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามเพียงสติปัญญามนุษย์นั้น ไม่อาจรู้จักพระเจ้าได้ทั้งหมด คำสอนของนักบุญเปาโลจึงเน้นว่า ผ่านทางไม้กางเขนเท่านั้น มนุษย์จึงรู้จักพระเจ้าได้ การติดตามพระเจ้าโดยอาศัยเพียงปรีชาญาณแบบมนุษย์นั้น ก็นำมาซึ่งความยินดีประสาโลกเท่านั้น จึงไม่เพียงพอที่จะนำไปถึงความชื่นชมยินดีอย่างแท้จริง ไม่อาจจะบรรลุถึงความรู้ที่แท้จริงเกี่ยวกับพระเจ้า อย่างเช่นความยินดีที่เกิดขึ้นเมื่อสมหวังในสิ่งที่วอนขอ แต่ผู้ที่ได้สัมพันธ์กับพระเจ้าจริงๆนั้น จะสามารถยินดีได้ แม้เมื่อเจอกับความผิดหวัง เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเขา และเกิดเป็นความยินดีที่ใครก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ที่น่าเสียดายก็คือ หลายครั้งคนที่คิดว่าตนมีความรู้สูงส่งในโลก กลับไม่ใส่ใจในเรื่องพระเจ้า ละทิ้งหรือเป็นปฏิปักษ์กับพระองค์ จึงเป็นการแสดงถึงความโง่เขลาและนำสู่ความพินาศในกิจการที่ทำด้วย นักบุญเปาโลไม่ได้ดูหมิ่นการเรียนรู้หรือสติปัญญาหรือปรีชาญาณแบบมนุษย์ แต่ท่านทำให้เราได้เห็นว่าการคิดอยู่เพียงแค่นั้นไม่มีประโยชน์สำหรับการที่จะได้บรรลุถึงปรีชาญาณในฝ่ายจิต ที่พระเจ้าจะประทานให้ได้รับความรอด ในหนทางที่ไม่มีใครจะสามารถคาดเดาได้ พระเจ้าทรงพอพระทัยเช่นนี้ ปรีชาญาณของพระเจ้าจึงตรงข้ามกับปรีชาญาณแบบมนุษย์ สิ่งที่นักบุญเปาโลประกาศจึงเน้นสารแห่งไม้กางเขน ไม่ใช่อย่างที่ชาวยิวแสวงหาเครื่องหมายพิเศษ ไม้กางเขนเป็นหนทางที่พระเจ้าเลือกเพื่อประทานความรอด ยิ่งในวัฒนธรรมกรีกที่เน้นเพียงเรื่องของสติปัญญา ที่แสดงออกในแนวคิด การศึกษาและปรัชญาต่างๆ พวกเขาจึงเพิกเฉยต่อปรีชาญาณจากไม้กางเขน ซึ่งนักบุญเปาโลไม่ได้ประกาศสอนอย่างที่พวกเขาปรารถนา ท่านสอนเพียงเรื่องไม้กางเขน ที่พระเยซูเจ้าทรงใช้เป็นทางที่แสดงถึงอำนาจ ความน่าพิศวงและชัยชนะที่ตรงข้ามกับความคิดของโลก ที่มองไม้กางเขนเป็นความอ่อนแอ ล้มเหลว และการถูกทำลายให้ตกต่ำ คริสตชนต้องพร้อมที่จะรับและสวมกอดไม้กางเขน หากเรารู้สึกแปลกแยกหรือขัดกับไม้กางเขน นั่นเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าเรากำลังหลงทาง พระศาสนจักรก็เช่นเดียวกัน หากไม่ประกาศเรื่องไม้กางเขน ก็จะกลายเป็นองค์กรหรือศูนย์รวมแห่งการสงเคราะห์ด้านสังคมเท่านั้น ไม่อาจที่จะเป็นพระศาสนาจักรของพระเป็นเจ้าได้ ไม้กางเขนที่โลกมองว่าเป็นเครื่องหมายแห่งความโง่เขลาและความอ่อนแอ แต่พระเจ้าทรงใช้เพื่อแสดงว่า ความโง่เขลาของพระเจ้ายังฉลาดกว่าปรีชาญาณของมนุษย์ และความอ่อนแอของพระเจ้าก็ยังเข้มแข็งกว่าพละกำลังของมนุษย์ วันนี้ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ลูกภูมิใจในกางเขนของลูกในชีวิตคริสตชน ขอทรงช่วยให้ลูกเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ทรงสอน ที่ว่ากางเขนยิ่งหนัก ก็จะทำให้มนุษย์ต้องถ่อมตนลง เพื่อเป็นสิ่งที่จะเตือนให้ลูกต้องสุภาพเสมอ และวางใจในความช่วยเหลือและพลังที่มาจากพระองค์ พร้อมยอมรับว่า พระองค์คือความจำเป็นเดียวที่สำคัญที่สุด
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งนั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด